งานชุกหลังทำหน้า ได้ค่าตัวครั้งละ 30 ล้าน ชีวิตล่าสุดแอน มิตรชัย ขยันหาเงินเลี้ยงลูกกว่า 50 คน เรียกได้ว่าเป็นนางเอกลิเก ที่ไม่มีใครเลยไม่รู้จัก อย่างแอน มิตรชัย ที่ไปโด่งดังไกลถึงอินเดีย และรับรวยมากอีกด้วย แต่ล่าสุดเกิดประเด็นร้อนว่าเธอแอบมีลูก และเธอกลับรับว่าการซุกลูกเป็นเรื่องจริง ถามว่ากลับมาไทยคราวนี้มาทำอะไร แอนได้ตอบว่ามาครั้งนี้มีโปรแกรมเดินสายทัวร์ อันดับแรกมีนาเมษา แอนมีเดินสายทัวร์แสดงลิเกก่อนเลย ไปภาคเหนือและภาคอีสานมาแล้ว แฟนๆก็ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นมาก หลังจากที่เราหายไปจากวงการลิเกสักพักหนึ่ง ไม่ได้เล่นตลอด แต่เขายังยินดีต้อนรับเราเสมอ ไปแสดงที่อีสานคนเยอะมาก ล้นหลาม ขอบคุณแฟนๆทั่วประเทศไทยด้วยนะคะ และจะมีผลงานล่าสุดที่ออกเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ เป็นเพลงแดน ซึ่งจะออกตั้งแต่เดือนกุมภา แต่พอดีมีการตัดต่อเพิ่มเติม ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ รอที่จะออก แต่จริงๆจะออกมีนา แต่วันเกิดแอนคือเดือนพฤษภา ทางต้นสังกัดก็เลยให้ออกเดือนพฤษภาก็แล้วกัน ถามว่าเพลงนี้แตกต่างจากเพลงที่แล้วไหม แอนได้ตอบว่าแซ่บเวอร์ค่ะ แซ่บแตกต่างแน่นอน เพราะ MV ที่แล้วมีความเป็นวัฒนธรรม มีความเป็นไทยใส่ไว้ เลยบอกเขาไว้ให้เบรกความเซ็กซี่ไว้ระดับหนึ่ง แต่เอาความสวยงามเข้ามาแทน แต่เพลงนี้เซ็กซี่เต็มที่เลยค่ะ เอาไว้รอดูกัน เพราะว่าเป็นเพลงสนุกสนุก มีแดนเซอร์จากต่างประเทศมาเต้นด้วยกัน แอนเชื่อว่าแฟนๆหลายคนในไทย ที่รออยากจะเป็นแอนแบบนี้ ก็จัดมาแล้ว คิดว่าน่าจะถูกใจแฟนๆค่ะ กลับมาลุยงานที่นี่แล้วงานที่นู่นล่ะ ไปไปมามา เพราะว่าแอนเลี้ยงเด็กเอาไว้ประมาณเกือบ100 คน ที่ครอบครัวมิตรชัยเลี้ยงไว้ ตอนนี้พวกเขาเป็นภาระใหญ่ที่แอนกับพี่เอต้องรับผิดชอบ ซึ่งเราแบ่งกันอีก 50 อยู่กับคุณแม่ ซึ่งพี่เอจะดูแล 50 คนนั้น อีก 50 อยู่กับคุณพ่อ ซึ่งแอนจะดูแลส่วนนี้ ส่งเรียนเพื่อให้น้องๆมีสัมมาอาชีพ เพราะว่าเด็กพวกนี้เป็นเด็กด้อยโอกาส อนาถา เป็นอนาคตของชาติที่เราทอดทิ้งไม่ได้ แอนต้องดูแลพวกเขาด้วยในส่วนหนึ่ง เลยต้องไปไปมามา เพราะว่าน้องๆเพิ่งจะเริ่มตั้งคณะลิเก ดังนั้นแอนเลยต้องมาดูแลน้องๆ เพื่อให้เขายืนได้ด้วยตัวเอง ค่าใช้จ่ายในการดูแลน้องๆเยอะแค่ไหน แอนได้ตอบว่าเยอะมากบอกตามตรงว่าครึ่งล้าน หลายคนชอบถามว่าทำไมพี่เอรับงานเยอะมาก ซึ่งพี่เอพักได้ แต่เป็นเพราะว่าเรามีลูกเยอะ เราเต็มใจ เราไม่รู้สึกว่าเราทำไปแล้วเราเหนื่อย เราทำมานานแล้ว แต่เราไม่เคยออกมาพูดกับสื่อ ที่วันนี้ออกมาพูดเพราะว่าน้องๆตั้งคณะอยากให้สังคมรู้ว่าเด็กๆกลุ่มนี้จะเป็นเสาหลักที่จะช่วยค้ำชูวัฒนธรรมไทย ซึ่งเราไม่ควรทอดทิ้ง ควรจะอุ้มชูพวกเขา ลิเกสาวสวยโกอินเตอร์ แอน มิตรชัย ที่ล่าสุดได้เปิดตัวควงน้องเบสมิตรชัย ลูกบุญธรรมอายุ 8 ขวบ ซึ่งสาวแอนก็ได้เปิดใจด้วยว่าเลี้ยงน้องเบสมาตั้งแต่อายุ 5 เดือน จนตอนนี้ก็ 8 ขวบแล้ว ถึงจะเป็นลูกบุญธรรม แต่ก็บอกเลยว่าน้องเบสเนี่ยมีพรสวรรค์ในด้านลิเกแบบสุดๆ แถมหน้าตาก็น่ารักตาแบ๊วน่าเอ็นดู โตขึ้นมาต้องได้เป็นพระเอกลิเก